เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม นายสุเมธ อินทรสาคร เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ พร้อมด้วยนายธราดร คุณชื่น ปลัดอำเภอหนองสองห้อง นายกิตมูลศรีละ ผู้แทนพัฒนาการอำเภอหนองสองห้อง นำผู้เข้าร่วมโครงการอาทิกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลจาก ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่น จำนวน ห้าสิบ คน ลงพื้นที่เข้าศึกษาดูงานในพื้นที่อำเภอหนองสองห้อง ที่โครงการโคกหนองนาภาคประชาชน ของดร.ยุทธศาสตร์กงเพชร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ในหลักการที่ว่าตามรอยพ่อสานต่อวิถีบรรพชน การตามโครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของจังหวัดขอนแก่น ที่ได้กำหนดจัดโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกิจกรรมหลักคือจิตอาสาศาสตร์พระราชา กับความมั่นคงของชาติ กิจกรรมย่อยที่สอง ติดตามผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปบทเรียน
การเข้ามาศึกษาดูงานที่ ศูนย์ของท่านผู้อำนวยการ ยุทธศาสตร์กงเพชรนะครับ นี่เป็น ผมว่าเป็นศูนย์ที่มี ความพร้อมมากที่สุดศูนย์หนึ่งของของภาคอีสานนะครับ ซึ่ง ได้ผมได้ไปศึกษาดูงานในศูนย์ของ ชาวบ้านมาหลายที่นะครับ แต่ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด นะครับ ถ้าหากว่าใครได้เข้ามาศึกษาดูงานนอกจากจะได้ ศึกษาเรียนรู้ในรูปแบบของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีความสวยงามนะครับ ที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำให้คนหลายคนที่ยังไม่ได้ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็อยากจะทำนะครับ
คณะดูงานได้มาวันนี้นะครับ ก็เป็นโครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้ ให้ที่ทำการปกครองจังหวัดขอนแก่นได้ทำโครงการ เทิดทูนสถาบันนะครับ แล้วก็เสริมสร้างความปรองดอง สมานฉันท์โดย มีสมาชิกมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้าสิบท่านนะครับ โดย วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเป็นการอบรมผู้ที่เข้ารับการอบรมของโครงการนะครับ ให้เรียนรู้นะครับถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับ ให้มีความรู้สึกภูมิใจในความเป็นคนไทยนะครับ รวมถึงมีความรักในสถาบันของพวกเราที่เป็นมาจนถึงทุกวันนี้
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทาง ศูนย์จิตอาสาจังหวัดขอนแก่นโดยท่านดรสมศักดิ์จังตกุลนะครับที่ ได้ เลือก สถานที่ศึกษาดูงานจิตอาสาภาคประชาชนนะครับ โคกหนองนานะครับครูโคกหนองนาครูนะครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในการเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของผู้เข้าอบรมในในคราวครั้งนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ ผมเองนะครับ ได้ ได้ใช้ ที่ผืนนี้นะครับซึ่งเป็นที่มรดกนะครับ ตกทอดมาบนเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ นะครับในการที่จะทำเป็น โคกหนองนาครูเป็นโมเดลและเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับชาวบ้านนะครับตลอดจนผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ